ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะทั้งที่ติดตามอยู่ที่นี่แล้วก็ติดตามอยู่ทางด้านนอกด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามผ่านไลฟ์อยู่ที่ทางบ้านนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะก็ต้องทักทายพี่ๆทหารทุกท่านด้วยค่ะ ทุกท่านคะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีในวันนี้แล้วนะคะว่าการทำงานของพวกเรานะคะผ่านกลไกกรรมาธิการสภาที่ผ่านมาในตลอดระยะเวลา 9 เดือนนะคะก็ ต้องบอกว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะคะของสังคมไทยที่ประชาชนคนไทยนะคะจะได้เห็นในภาพที่ละเอียดที่สุดแล้วก็ลึกที่สุดและก็เกือบจะสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะของธุรกิจกองทัพเท่าที่เคยมีมานะคะพร้อมด้วยข้อเสนอนะคะที่ฉันคิดว่าวันนี้จะเป็นข้อเสนอที่เป็นประโยชน์อย่างมากเป็นข้อเสนอในช่วงท้ายของวันนี้ที่น่าจะสมเหตุสมผลที่สุดแล้วในการที่เราจะพูดถึงการปฏิรูปธุรกิจของกองทัพให้โปร่งใสนะคะ ทุกท่านคะเมื่อพูดถึงธุรกิจกองทัพทุกท่านนึกถึงอะไรเป็นอันดับต้นๆหลายคนพูดไปแล้วค่ะ สนามกอล์ฟ สนามมวย สนามม้านะคะแล้วก็ ธุรกิจไฟฟ้านะคะเมื่อสักครู่พูดไปแล้วธุรกิจรายการโทรทัศน์พูดไปแล้วธุรกิจท่องเที่ยวครบวงจรธุรกิจการพนันครบครันนะคะแล้วก็สารพัดโครงการค่ะที่หากินกันในกองทัพธุรกิจทั้งหลายเหล่านี้ดิฉันต้องบอกว่ายังคงเป็นปริศนาลี้ลับที่ยังจับต้องอะไรไม่ได้นะคะแล้วก็ยังแทบจะบอกว่าธุรกิจมากมายมหาศาลขนาดนี้เนี่ยไม่มีใครล่วงรู้อะไรเลยนะคะดิฉันต้องบอกว่าสิ่งที่ดิฉันได้พูดมาเนี่ยเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของขุมทรัพย์มหาศาลที่เบ่งบานสะพัดอยู่ในกองทัพค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะทุกท่านในที่นี้จะมีสักกี่คนคะที่ทราบว่ากองทัพไทยนะคะเป็นเจ้าของ อาณาจักรยักษ์ใหญ่นะคะลุ่มแอ่งฝางที่เป็นขุมทรัพย์น้ำมันใต้ดินผูกขาดมายาวนานมากกว่าครึ่งศตวรรษนะคะในยุคที่ประชาชนคนไทยณวันนี้นะคะต้องใช้น้ำมันแพงค่ะแต่ว่ากองทัพไทยค่ะเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันที่ผลิตเองนะคะสำรวจเองขุดเจาะเองกลั่นเองแล้วก็เก็บเงินไว้ใช้เองโดยไม่ต้องส่งคืนคลังเป็นรายได้แผ่นดินค่ะ แล้วก็เป็นข้ออ้างที่อมตะนิรันดร์การมากค่ะก็คือข้ออ้างว่าสำรองไว้เพื่อความมั่นคงทางพลังงานแต่ทุกท่านคะความมั่นคงมั่งคั่งนี้เพื่อใครมาไขปริศนาบ่อน้ำมันทหารขุมทรัพย์พลังงานใต้ดินทรัพยากรของคนไทยว่าใครกันแน่ที่จะโชติช่วงชัชวาลค่ะ ดิฉันอยากจะชวนทุกท่านนะคะมาไขปริศนาขุมทรัพย์ทหารที่เรียกว่ามั่งคั่งมายาวนานมากกว่าครึ่งศตวรรษค่ะ ดิฉันอยากเริ่มต้นด้วยหลักกฎหมายไทยค่ะว่าทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ใต้ดินนะคะไม่ได้เป็นสมบัติของผู้หนึ่งผู้ใดค่ะ เจ้าของที่ดินเป็นได้แค่เพียงผู้ครอบครองแล้วก็จะมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์บนผืนดินเท่านั้นค่ะรัฐบาลในฐานะตัวแทนประชาชนนะคะมีหน้าที่ในการที่จะบริหารแล้วก็จัดการทรัพยากรใต้ดินนะคะเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศนะคะโดยรัฐเองนะคะจะเป็นผู้มอบสิทธิ์ให้กับเอกชนเข้ามาเป็นผู้สำรวจผลิตแล้วก็นำทรัพยากรขึ้นมาใช้พัฒนาประเทศนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรแล้วนะคะรัฐเองก็จะเป็นคนที่ได้รับรายได้จากค่าภาคหลวงแล้วก็ค่าภาษีต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆมีธุรกิจประเภทนี้มีอะไรบ้างก็มีเหมืองแร่นะคะมีทองคำมีดีบุกมีก๊าซธรรมชาติมีปิโตรเลียมหรือว่าน้ำมันดิบด้วยค่ะ ทีนี้เมื่อพูดถึงตรงนี้นะคะดิฉันก็ต้องบอกว่าต้องพูดถึงกฎหมายปิโตรเลียมด้วยค่ะว่ากฎหมายปิโตรเลียมบอกไว้ว่าน้ำมันดิบหรือปิโตรเลียมเนี่ยเป็นของรัฐค่ะผู้ใดนะคะจะสำรวจนะคะหรือว่าขุดเจาะนะคะในบริเวณนั้นเนี่ย ในพื้นที่ใดก็ตามเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินของตนเองหรือเป็นที่ดินของบุคคลอื่นเนี่ยต้องได้รับสัมปทานจากรัฐแล้วก็การขอสัมปทานเนี่ยก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการที่รัฐเป็นคนกำหนดนะคะเมื่อพูดมาถึงตรงนี้นะคะดิฉันก็อยากจะบอกกับทุกท่านอย่างนี้ค่ะว่า แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยสาเหตุที่ดิฉันต้องเริ่มต้นด้วยข้อความทางกฎหมายก็ต้องบอกว่าบ่อน้ำมันที่ฝางเนี่ยนะคะอยู่ในพื้นที่การดูแลของศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือของกรมการพลังงานทหารค่ะซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด6จังหวัดนะคะก็จะมีเชียงรายพะเยาลำปางเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็แพร่ค่ะ ซึ่งใน6จังหวัดนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเป็นพื้นที่นอกกฎหมายปิโตรเลียมที่รัฐไม่ต้องสัมปทานให้กับใครเลยนะคะให้เพียงแค่ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือของกองทัพไทยเป็นผู้ดูแลและรับผิดชอบเท่านั้นค่ะโดยไม่ต้องรายงานปริมาณน้ำมันที่ผลิตว่าผลิตได้จำนวนเท่าไหร่เหมือนกับเอกชนแล้วก็รัฐวิสาหกิจรายอื่นเลยดังนั้นนะคะเมื่อไม่ต้องรายงานปริมาณการผลิตเนี่ยเราจึงทราบข้อมูลจากหน่วยงานนี้น้อยมากหรือปรากฏก็เพียงแค่เท่าที่กองทัพจะออกมาให้ข้อมูลกับเราเท่านั้นนะคะ ทุกท่านคะเมื่อไปดูอาณาจักรลี้ลับบ่อน้ำมันที่ฝางเราก็จะต้องบอกว่าดิฉันอยากชวนทุกท่านมาไขปริศนาค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าปัจจุบันนี้มีปริมาณน้ำมันใต้ดินที่แท้จริงอยู่เท่าไหร่กันแน่แล้วก็ขุดขึ้นมาแล้วเท่าไหร่ กลั่นออกไปแล้วเท่าไหร่และขายออกไปได้เท่าไหร่ ด้วยเหตุที่เรามีข้อมูลน้อยมากนะคะก็ดิฉันก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่เราได้รับการชี้แจงจากทาง ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือเท่านั้นนะคะก็คือกองทัพก็จะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันมาตั้งแต่ปี 2499 นะคะก็ปัจจุบันเนี่ยดำเนินการมาแล้วเป็นระยะเวลา 68 ปีมีน้ำมันดิบอยู่หลายลุ่มแอ่งมากเลยนะคะใน 6 จังหวัดภาคเหนือแล้วก็กระจายตัวอยู่แต่ว่าแหล่งน้ำมันดิบฝางเนี่ยเป็นแหล่งที่มีคุณภาพมากที่สุดมีศักยภาพมากที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ตามการชี้แจงเนี่ยกองทัพเนี่ยขุดน้ำมันขึ้นมาใช้แล้วเนี่ย16 ล้านบาร์เรลนะคะจากหลุมผลิตสะสมทั้งหมดในบริเวณนั้นมีอยู่ประมาณ300 หลุมนะคะซึ่งลุ่มแอ่งฝางเนี่ยยังจะสามารถผลิตน้ำมันต่อไปได้อีก 11 ปีแล้วก็ในอนาคตเนี่ยกองทัพก็จะสำรวจแล้วก็ขุดเจาะเพิ่มเติมต่อไปในพื้นที่ค่ะ ทุกท่านคะ ถ้าและจากที่กองทัพชี้แจงมานะคะว่ามีปริมาณสำรองน้ำมันดิบอยู่ในบริเวณแอ่งฝางเนี่ยมี63ล้านบาร์เรลนะคะโทษทีค่ะแอ่งฝางเนี่ยมี63ล้านบาร์เรลนะคะก็มีกำลังการผลิตอยู่ที่วันละ800บาร์เรลต่อวันนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับภาพรวมของน้ำมันดิบของประเทศเนี่ยนะคะก็จะต้องบอกว่า ประเทศเนี่ยผลิตน้ำมันดิบได้ประมาณ29ล้านบาร์เรลนะคะต่อปีนะคะแต่ว่าใน1วันเนี่ยก็จะผลิตได้ประมาณ 80,000 บาร์เรลนั่นเท่ากับว่าแหล่งน้ำมันที่ฝางเนี่ยผลิตได้เป็นแค่เพียง 1% ของปริมาณการผลิตน้ำมันทั่วประเทศนะคะจึงต้องบอกว่าพอบอกอย่างนี้เนี่ยข้ออ้างที่กองทัพมักจะอ้างเสมอค่ะว่าบ่อน้ำมันที่ฝางเนี่ยดำเนินการเพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงทางพลังงานให้แก่กองทัพและประเทศในห้วงเวลาที่วิกฤตเนี่ยนะคะแทบเป็นไปไม่ได้เลยกับปริมาณน้ำมันที่มีอยู่แค่เท่านี้นะคะแล้วเทียบกับปริมาณน้ำมันที่ รัฐหรือว่าประเทศต้องการเนี่ยถึง1ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ทีนี้เมื่อมาดูไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ยดิฉันอยากจะชวนทุกท่านมาดูการสืบค้นข้อมูลของดิฉันค่ะว่า ดิฉันสืบค้นข้อมูลว่าศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือค่ะในบางปีเนี่ยเคยรายงานต่อกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติค่ะว่ามีปริมาณน้ำมันดิบที่ขุดเจาะได้เนี่ยนะคะใน1ปีนะคะประมาณ 300,000 บาร์เรลต่อปีนั่นก็คือว่า1วันเนี่ยก็จะขุดได้800 บาร์เรลต่อวันนะคะซึ่ง ต้องบอกว่านี่ก็คือ 1% ที่ดิฉันบอกไปนะคะว่านี่คือสัดส่วนที่ผลิตได้น้อยต้องบอกว่าน้อยมากนะคะถ้าเทียบกับรัฐวิสาหกิจแล้วก็ภาคเอกชนที่ณวันนี้เนี่ยเขาได้รับสัมปทานกันอยู่ ก็ทุกท่านคะเมื่อพูดมาถึงตรงนี้นะคะดิฉันก็ต้องบอกว่าปริมาณน้ำมันดิบนะคะในปีที่ขุดเจาะได้น้อยที่สุดที่ดิฉันนำมาคำนวณนะคะดิฉันนำมาคำนวณด้วย ราคา50เหรียญสหรัฐนะคะ จะบอกว่าใน1ปีเนี่ยบ่อน้ำมันที่ฝางเนี่ยขุดน้ำมันเนี่ย 300,000 บาร์เรลต่ำสุดต่อปีนะคะก็จะคำนวณเป็นราคาค่าเฉลี่ยกลางของราคาน้ำมันโลกนะคะออกมาเป็นตัวเงินที่มูลค่า500ล้านบาทต่อปีค่ะ ถ้าคำนวณด้วยระยะเวลา 68 ปีที่ขุดเจาะมาแล้วเราจะคิดเป็น ปริมาณทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นนะคะ 34,000 ล้านบาท และนี่คือมูลค่าที่ดิฉันต้องบอกว่าเป็นมูลค่าที่คำนวณจากปีที่ขุดเจาะได้น้อยที่สุดเท่าที่ดิฉันสืบค้นหาได้นะคะ ต้องถามว่ามูลค่าขุมทรัพย์ใต้ดินหลายหมื่นล้านเนี้ยค่ะ ที่สะพัดในกองทัพเนี่ยที่ไม่ต้องทำตามกฎหมายปิโตรเลียมเลยเนี่ยไม่ต้องชำระเงินค่าภาคหลวงเลยแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องชำระภาษีปิโตรเลียมเลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยค่ะเขาพูดแบบนี้เนี่ยเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ทำการพาณิชย์นะคะแต่ดิฉันจะบอกแบบนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงว่าเราอ้างอิงด้วยข้อมูลจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะดิฉันจะบอกว่าในปีเดียวกันเนี่ยมีแหล่งน้ำมันดิบนะคะที่ได้รับสัมปทานจากรัฐมากกว่า10แห่งค่ะตามตารางนี้นะคะมากกว่า10แห่งที่ผลิตได้ต่ำที่สุดเพียงวันละ10บาร์เรลนะคะไปจนถึง100บาร์เรลซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีรัฐวิสาหกิจของไทยอยู่ด้วยก็คือปตท.เนี่ยก็ขุดเจาะได้วันละประมาณ100บาร์เรลต่อวันก็มีนะคะในหลายๆแอ่งนะคะก็ต้องบอกว่าเอกชนเหล่านี้ ก็ยังมีพื้นที่ที่ขุดเจาะน้ำมันได้น้อยมากแต่พวกเขาค่ะทำตามกฎหมายปิโตรเลียมค่ะเสียภาษีเสียค่าภาคหลวงให้กับรัฐได้ตามปกติค่ะ ทุกท่านคะถ้าย้อนกลับไปดูมูลค่าน้ำมันดิบนะคะของบ่อน้ำมันฝางที่ขุดขึ้นมาแล้วนะคะคำนวณเป็นค่าภาคหลวงด้วยปริมาณน้ำมันดิบที่ผลิตได้ในแต่ละวันนะคะก็จะต้องบอกว่า ผลิตได้ด้วยมูลค่า 300,000 ที่ดิฉันได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะ68 ปีเป็นเงิน 34,000 ล้านบาทนะคะก็ค่าภาคหลวงเนี่ยจะต้องเสีย 12.5% นะคะต่อมูลค่าทั้งสิ้นทั้งหมดก็จะคิดเป็นเงินจำนวนประมาณ 4,250 ล้านบาทซึ่งนี่ไม่รวมกับภาษีอื่นๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่านี่เป็นมูลค่าต่ำสุด ทำไมดิฉันพูดแบบนี้คะดิฉันต้องชี้แจงแบบนี้ว่าเงิน 4,000 กว่าล้านนี้เป็นมูลค่าที่ต่ำที่สุดเท่าที่ดิฉันจะพอค้นได้ว่าสิ่งนี้คือมูลค่าที่รัฐต้องเสียไปกับการที่แลกให้กับการที่กองทัพนำเอาทรัพยากรของประเทศไปแบ่งปันรายได้กันภายในค่ายทหารเท่านั้นจริงๆก็อ้างว่าเป็นการนำไปสนับสนุนสวัสดิการให้กับกำลังพลชั้นผู้น้อยนะคะแต่ดิฉันก็ต้องบอกว่านี่ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่าได้ถูกนำไปจัดสรรให้กับ เป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลเนี่ยได้อย่างเป็นธรรมแล้วก็ทั่วถึงมากน้อยเพียงไหนแล้วก็โปร่งใสเพียงพอที่จะลงทุนในธุรกิจนี้ต่อไปหรือไม่ดิฉันคิดว่าทุกคนคงจะมีคำตอบกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีในวันนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าขุมทรัพย์พลังงาน แล้วก็บ่อน้ำมันที่ฝางยังมีกรุสมบัติอะไรที่ทำให้เราสามารถที่จะขุดค้นกันได้อีกบ้างทุกท่านคะนอกจากบ่อน้ำมันแล้วนะคะกองทัพยังเป็นเจ้าของโรงกลั่นน้ำมันค่ะขนาดกำลังกลั่นวันละ 2,500 บาร์เรลที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือค่ะมีภารกิจด้านปิโตรเลียมครบวงจรนะคะโดยไม่ต้องมีหน้าที่ที่ต้องรายงานใครดิฉันบอกไปแล้วเนาะแล้วก็น้ำมันดิบที่ขุดเจาะขึ้นมาได้เนี่ยก็จะนำส่งเข้าไปที่โรงกลั่นนี้นะคะที่อยู่ในศูนย์แล้วก็กลั่นออกมาเป็นน้ำมันสำเร็จรูปนะคะเพื่อสำรองน้ำมันไว้ใช้เพื่อความมั่นคงทางพลังงานในกองทัพแล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อการพาณิชย์อย่างที่เขากล่าวอ้างนะคะต้องบอกแบบนี้ แต่ทุกท่านคะ ทำไมสำหรับดิฉันแล้วนี่เป็นเพียงแค่คำข้ออ้างของกองทัพที่อาจจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นักค่ะเพราะว่าข้ออ้างเรื่องของการสำรองน้ำมันไว้ใช้ใน ไว้ใช้เพื่อความมั่นคงนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นการพาณิชย์เนี่ยดิฉันอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในสิ่งนั้นทั้งหมดนะคะต้องบอกว่าเพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะน้ำมันที่กลั่นได้ทั้งหมดค่ะถูกนำออกไปขายให้กับลูกค้าที่เป็นหน่วยงานทหารด้วยกันนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างนาฟท่านะคะน้ำมันดีเซลน้ำมันเตาเนี่ยที่ผลิตออกมาเนี่ยนำไปขายให้กับเอกชนที่เป็นคู่ค้าภายนอกส่วนที่เหลือค่ะก็ขายออกไปยังต่างประเทศเช่นประเทศลาวนะคะประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศจีนตอนใต้ค่ะ ดิฉันต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าสาเหตุสำคัญของการที่ต้องส่งน้ำมันออกไปขายยังต่างประเทศเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่าน้ำมันดีเซลของโรงกลั่นที่ฝางเนี่ยค่ะไม่เป็นไปตามมาตรฐานการรับซื้อนะคะของประเทศเนื่องจากมีค่ากำมะถันสูงมากนะคะแล้วก็ ต้องบอกว่าเนื่องจากค่ากำมะถันสูงเกินไปเนี่ยมันเป็นแค่เทียบเท่าได้กับยูโรวันซึ่งเป็นไม่ได้ตรงตามมาตรฐานนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานของกรมธุรกิจพลังงานเนี่ยได้กำหนดว่ามาตรฐานการรับซื้อขายเนี่ยต้องเป็นยูโร 5 แล้วนะคะจึงทำให้ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือณวันนี้นะคะต้องการงบประมาณเพิ่มค่ะเพื่อเอาไปสร้างโรงกลั่นแห่งใหม่นะคะแล้วก็วันนี้ได้ทำแผนนะคะแผนโครงการในการเสนอสร้างโรงกลั่นแห่งใหม่ต่อรัฐบาลไว้แล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนค่ะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่ารัฐจะอนุมัติวงเงินงบประมาณจำนวน 400 ล้านเพื่อสานต่อธุรกิจเดิมของกองทัพที่ไม่น่าจะคุ้มค่ากับการลงทุนต่อไปอีกหรือไม่ค่ะ ทีนี้มาดูกันที่ ข้อเสนอของดิฉันต่อเรื่องนี้สักเล็กน้อยค่ะเมื่อพูดถึงตรงนี้นะคะดิฉันก็มีข้อเสนอต่อเรื่องนี้ค่ะตามที่พวกเราทราบกันดีแล้วจากข้อมูลการชี้แจงของกองทัพนะคะว่าปริมาณน้ำมันดิบเนี่ยขุดเจาะได้วันละประมาณ800บาร์เรลต่อวันใช่ไหมคะงั้นคิดว่ากองทัพเองเนี่ยก็อาจจะไม่มีความจำเป็นใดๆเลยนะคะที่จะต้องสร้างโรงกลั่นใหม่เพื่อรองรับปริมาณน้ำมันเพียงเท่านี้นะคะข้อเสนอของดิฉันก็คือว่าศูนย์ปิโตรเลียมภาคเหนือเนี่ยสามารถที่จะส่งน้ำมันดิบของตัวเองเนี่ยออกไปกลั่นยังโรงกลั่นเอกชนภายนอกนะคะที่มีขีดความสามารถแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ออกแบบมาอย่างทันสมัยเหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะผลิตน้ำมันดีเซลได้ตามมาตรฐานยูโร 5 นะคะซึ่งดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นการที่ไม่สิ้นเปลืองแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนสร้างโรงกลั่นเองนะคะจะเป็นการดีมากกว่าค่ะ เมื่อพูดถึงตรงนี้ก็ต้องไปดูอีก ขุมสมบัติหนึ่งค่ะก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานร่วมที่อยู่ในศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือเช่นกันทุกท่านคะนอกจากโรงกลั่นแล้วนะคะกองทัพก็ยังครอบครองเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าขนาด 10.4 เมกค่ะดำเนินธุรกิจขายกระแสไฟโดยไฟฟ้าที่ผลิตได้ในตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมานะคะก็ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่า EGAT อีกแล้วค่ะแล้วก็รับรายได้หลายร้อยล้านต่อปีนะคะแม้ว่าวันนี้เนี่ยโรงไฟฟ้านี้จะปลดระวางไปแล้วแต่ว่าก็ต้องตั้งคำถามค่ะว่าเงินรายได้มหาศาลจากการลงทุนในธุรกิจพลังงานครบวงจรนี้เป็นเงินอุดหนุนที่เก็บไว้ใช้จ่ายในค่ายทหารนะคะไม่ต้องส่งคืนคลังเป็นรายได้แผ่นดินก้อนเงินมหาศาลขนาดนี้ ไปไหนหมดนะคะก็ต้องตั้งคำถามนะคะทุกท่านคะเมื่อพูดถึงตรงนี้ดิฉันอยากจะพาทุกท่านไปดูขุมทรัพย์จากการลงทุนในธุรกิจพลังงานที่ไม่เคยปรากฏต่อสาธารณะแน่ชัดว่าจัดสรรไปให้ใครแล้วก็สนับสนุนเป็นเงินสวัสดิการให้กับกำลังพลชั้นผู้น้อยไปเท่าไหร่นะคะแต่ว่าสิ่งที่เห็นเด่นชัดก็คือการสะสมทุนแล้วนำเม็ดเงินจำนวนนี้ไปขยับจากธุรกิจพลังงานไปสร้างโรงแรม2แห่งแห่งที่1ค่ะอยู่ที่ โรงแรมที่เป็นโรงแรมที่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่นะคะอยู่บริเวณช้างคลานนะคะก็ชื่อว่าปิโตโฮเทลเชียงใหม่นะคะที่นี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะอ้างว่ามีภารกิจเพื่อเป็นศูนย์ฝึกบุคลากรนะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเมื่อเราเข้าไปดูในข้อมูลนะคะก็จะเห็นว่าถ้าเราติดตามจากเพจอย่างเป็นทางการเนี่ยจะเห็นว่าศูนย์ฝึกบุคลากรภายใต้ธุรกิจโรงแรมนี้ ใช้เป็นที่จัดอบรมนะคะจริยธรรมแล้วก็อบรมศีลธรรมที่ไม่ได้เกี่ยวกับการให้ความรู้ด้านพลังงานอย่างที่กล่าวอ้างเลยนะคะก็ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นข้อมูลที่อัปเดตเมื่อ เดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะแต่ว่าถ้าเราไปดูใน ส่วนของเพจหลักอย่างเป็นทางการค่ะเราจะเห็นว่าเพจหลักอย่างเป็นทางการเนี่ย เปิดขายแพ็กเกจทัวร์นะคะแล้วก็เปิดขายเป็นห้องพักที่โรงแรมนะคะแห่งนี้ ไปดูอีกโรงแรมหนึ่งค่ะ เป็น โรงแรมที่วิวดีที่สุดในจังหวัดระยองค่ะที่นี่ใช้ที่ดินที่ราชพัสดุที่เป็นทำเลที่วิวดีที่สุดของชายหาดทะเลระยองค่ะสร้างโรงแรมหรูติดริมชายหาดมูลค่ากว่า770ล้านบาทค่ะทำธุรกิจท่องเที่ยวครบวงจรภายใต้ชื่อซิลินพลารีสอร์ทระยองซึ่งที่นี่ก็อ้างว่ามีภารกิจเพื่อเป็นศูนย์ฝึกบุคลากรด้านปิโตรเลียมค่ะแล้วก็ฝึกเรื่องพลังงานเช่นกันแต่เมื่ออันนี้คือ เพจหลักอย่างเป็นทางการดิฉันพาไปดูเพจหลักอย่างเป็นทางการก่อนนะคะเพจหลักของศูนย์ฝึกบุคลากรที่นี่นะคะก็คือเมื่อกันอัปเดตล่าสุดเมื่อกันยายนปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วกันยายนนะคะนี่เท่ากับ1ปีแล้วกิจกรรมที่ฝึกอบรมที่นี่คือกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยจนมาถึงทุกวันนี้นะคะแต่ถ้าไปดูเพจหลักค่ะ ไปดูเพจหลักก็คือเราจะเห็นว่าเพจหลักซิลินพลารีสอร์ทระยองเนี่ยมีการเปิดทำธุรกิจ หลักเลยนะคะเป็นห้องพักโรงแรมนะคะแล้วก็โพสต์ขายทัวร์ค่ะขายทัวร์ทุกวันวันละหลายโพสต์นะคะแล้วก็ขายเป็นบริการท่องเที่ยวครบวงจรทั้งสวนสนุกสวนน้ำลานคอนเสิร์ตราคาห้องที่นี่นะคะก็ต้องบอกว่าบางห้องเนี่ยสูงถึง 33,000 บาทนะคะต่อห้องเลยทีเดียวด้วยเหตุนี้ค่ะจึงทำให้โรงแรมซิลินพลารีสอร์ทเนี่ยนะคะที่ใช้เงินอุดหนุนจากบ่อน้ำมันที่ฝางเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้กำลังต้องปรับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นสวัสดิการเชิงธุรกิจมาถึงตรงนี้นะคะทุกคนคงแปลกใจเหมือนที่ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าบ่อน้ำมันอยู่ที่ฝางแล้วมาสร้างโรงแรมไว้ที่ระยองทำไมนะคะนี่ก็คงต้องตั้งคำถามแต่ทุกท่านคะที่ทำให้เห็นว่าการบริหารกิจการแล้วก็การดำเนินธุรกิจของกองทัพเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยมีความชำนาญแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจมากน้อยเพียงไหนแล้วก็ใช้เงินงบประมาณไปอย่างคุ้มค่าสมเหตุผลหรือไม่ หลายกิจการนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการนำไปต่อยอดในธุรกิจอื่นค่ะที่ไม่ตรงกับภารกิจหลักแล้วก็ไม่ตรงกับพันธกิจหลักของกองทัพเลยและดิฉันยังได้ข้อมูลการชี้แจงอีกค่ะว่าโรงแรม2แห่งนี้นะคะนอกจากใช้เงินอุดหนุนของกองทัพแล้วยังพึ่งพาและใช้ทรัพยากรของรัฐค่ะไม่ว่าจะเป็น บุคลากรจากกำลังพลของกองทัพนะคะที่ไปทำงานบริการในโรงแรมนี้นะคะแล้วก็รับเงินเดือนจากภาษีประชาชนค่ะแล้วไม่ใช่แค่นั้นที่นี่ยังใช้ที่ดินที่ราชพัสดุที่ทำเลดีที่สุดซึ่งก็เป็นทรัพยากรของรัฐเช่นกันค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลของโรงแรมหรูทั้งสองแห่งนี้นะคะก็ต้องบอกว่า เม็ดเงินที่สร้างโรงแรม2แห่งเนี่ยมูลค่ามหาศาลนะคะแต่ว่าประสบภาวะขาดทุนต่อเนื่องมาโดยตลอดทำให้เกิดคำถามค่ะว่าการขาดทุนสะสมต่อเนื่องยาวนานเช่นนี้ในอนาคตเนี่ยจะกลายเป็นภาระทางงบประมาณที่รัฐและพวกเราทุกคนและประชาชนเนี่ยค่ะจะต้องเข้าไปช่วยอุ้มธุรกิจของกองทัพเหล่านี้ต่อไปหรือไม่ค่ะ จะ ใกล้จะจบแล้วค่ะก็คือจะเป็นข้อเสนอของดิฉันต่อขุมทรัพย์นะคะขุมทรัพย์ใต้ดินที่ฝางค่ะก็คือว่าทุกท่านคะข้อเสนอของดิฉันนะคะต่อขุมทรัพย์ใต้ดินที่ฝางดิฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่กองทัพนะคะจะต้องคืนสิทธิ์ในทรัพยากรค่ะคืนสมบัติของชาติแล้วก็คืนให้รัฐนำไปจัดสรรแล้วก็บริหารจัดการทรัพยากรใต้ดินเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นธรรมกับประชาชนทั้งประเทศค่ะ คืนทรัพยากรใต้ดินนี้ให้กับรัฐเอาไปมอบสิทธิ์แล้วก็เปิดสัมปทานให้กับเอกชนเข้ามาสำรวจผลิตแล้วก็นำทรัพยากรนี้ไปใช้พัฒนาประเทศค่ะ นอกจากรัฐจะได้ประโยชน์จากการใช้ทรัพยากรนี้แล้วนะคะดิฉันยังมั่นใจว่ารัฐจะได้รายได้จากค่าภาคหลวงแล้วก็ค่าภาษีต่างๆจากกิจการนั้นๆเพื่อนำมาบริหารประเทศด้วยนะคะแต่ว่าดิฉันก็ต้องบอกว่าเพื่อประโยชน์ในการศึกษาแล้วก็วิจัยด้านพลังงานของกองทัพนะคะ ท่านสามารถส่งบุคลากรของกองทัพค่ะเข้าไปฝึกงานแล้วก็ปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อเสริมทักษะในด้านของการดำเนินการด้านพลังงานให้กับบุคลากรของกองทัพได้ด้วยและนี่เป็นข้อเสนอของดิฉันต่อขุมทรัพย์ใต้ดินที่ฝางนะคะในส่วนของข้อเสนอในส่วนของโรงแรมนะคะดิฉันมีความเห็นว่าโรงแรมริมหาด5ดาวเนี่ยเปิดให้เอกชนเข้ามาพัฒนาพื้นที่เช่าเพราะรายได้ต่อปีเนี่ยเพียงแค่10ล้านบาทเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าให้เอกชนที่มีประสบการณ์เข้ามาพัฒนาพื้นที่เช่าแล้วก็เข้ามาบริหารแล้วก็ประกอบกิจการโรงแรมแล้วก็แบ่งรายได้ส่งให้รัฐเนี่ยนะคะยังคิดว่ามันจะสามารถนำไปสนับสนุนเป็นสวัสดิการให้กับประชาชนให้กับกำลังพลชั้นผู้น้อยแล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้อย่างโปร่งใสคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทรัพยากรของประเทศค่ะ ก็สุดท้ายค่ะทุกท่าน พวกเราทุกคนนะคะในวันนี้ดิฉันคิดว่าทุกคนเชื่อเหลือเกินค่ะว่าสมบัติของชาติเป็นของประชาชนค่ะธุรกิจกองทัพต้องถูกปฏิรูปเพื่อให้โปร่งใสมีประสิทธิภาพเป็นธรรมต่อประชาชนแล้วก็นำไปจัดสรรเป็นสวัสดิการอันเหมาะสมให้แก่กำลังพลชั้นผู้น้อยได้ด้วย ต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องคืนทหารให้ประชาชนคืนนายพลกลับไปทำงานในกองทัพได้แล้วค่ะแล้วก็คืนธุรกิจกองทัพให้กับรัฐบาลเพื่อนำมาจัดสรรนะคะแล้วก็นำไปกระจายทรัพยากรให้กับประชาชนอย่างเป็นธรรมค่ะเพื่อสร้างความมั่นคงแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับเศรษฐกิจของประเทศนี้ได้ด้วยค่ะ